มาพี่น้อง สิใส่มองให้เบิ่งมื้อนี้นะ เอาแบบสดๆ โลด บรรยากาศ น้ำกำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้น ปลาบักหลายๆ สิปิ้นให้เบิ่ง พี่น้อง เดี๋ยวสิไปใส่ให้เบิ่งพี่น้อง คลิปนี้เฮาสิพากเอาเด้อ เพราะว่าเฮาอยู่ไกล มาแล้วแม่ สะออนเสียงกบเสียงเขียดเนาะ เขียดตะนาออก จัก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  โอ้ย เป็นตาออนซอนขนาดพี่น้องเอ้ย อยู่ท่งไฮ่ท่งนา หากินแบบลาวๆ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ชีวิตลาวๆ กินปลาน้อย กินปลาน้ำตื้น ชีวิตบ้านๆ ดินแดนลาว อยู่บ้านนอกคันดุมันละหากินแบบสบายๆ พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดใส่มอง วิถีชีวิตดั้งเดิม ผู้ใดเด้ที่คิดฮอดบ้านเนาะ บรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย ใส่มอง ลุ้นกันพี่น้อง มื้ออื่นเช้าเด้อ มื้ออื่นเช้าสิเป็นจังใด เอา สบายดีเด้อพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เฮากะถึงเวลาที่ตอนเช้าๆ อากาศเช้าๆ สิมายามมอง เฮาใส่ไว้เมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็สิลงมายามเบิ่ง มาลุ้นกัน ยามมองใส่เบ็ดคักๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ สิพาพี่น้องเอาปลาธรรมชาติ หากินแบบลาวๆ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ชีวิตลาวๆ กินปลาน้อย กินปลาน้ำตื้น ชีวิตบ้านๆ ดินแดนลาว
ถืกแล้ว โอ้ ถืกหลายเด้อบาดนี้
บ้านนอกคันดุมันละหากินแบบสบายๆ พี่น้องเอ้ย
สองโตแล้ว
ใส่เบ็ดใส่มอง วิถีชีวิตดั้งเดิม ผู้ใดเด้ที่คิดฮอดบ้านเนาะ บรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย ใส่มอง ปลาแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ปลาก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ใส่มองใส่แนวใดก็ถืก ใส่นำไฮ่นา น้ำตื้นๆ ก็ได้กิน บ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮา ผู้ใดคิดฮอดบ้านเด้เนาะ ผู้ใดที่จากบ้านไปอยู่หาเงินหาคำอยู่ไกลๆ ฮอดบ้านบรรยากาศแบบนี้ ดนๆ มายามบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านของเฮายังสุขใจพี่น้องเอ้ย อยู่เขตนอกชนบทนะ ผู้ใดที่มักแบบชีวิตแบบอิสระแล้วมาบ้านนอก อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องสบายใจ หากินแบบง่ายๆ ฟังเสียงกบเสียงเขียด นอนเถียงไฮ่เถียงนาพี่น้องเอ้ย ใส่มองตอนหนึ่งสองตอนก็พออยู่พอกินละ ฟังเสียงกบเสียงเขียด นอนเถียงไฮ่เถียงนาใต้กระเตียงพี่น้อง คักๆ ผู้ใดบ่ฮู้ทางไปก็ คันเห็นคลิปเฮาก็มาลิ้นนำเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย ทางเมืองทุรคม แขวงเวียงจันทน์ เฮาก็อยู่แต่ไฮ่แต่นาซี้ละพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอก บ่ได้ไปเมืองกรุงเมืองไกล หากินอยู่นำบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตแบบสบายๆ หาได้ก็กิน หาบ่ได้แล้วก็ซอกพี่น้องเอ้ย ซอกหาวิธีใหม่ เอา นอนนาฟังเสียงกบเสียงเขียดคักๆ พี่น้องนี่ เขียดตะนาฮ้อง โอ้ ปักเบ็ดอยู่คันนาเด้พี่น้องเอ้ย ม่วนๆ ออนซอน คักๆ อากาศแบบนี้หายากพี่น้องเอ้ย บ้านเฮานะ ผู้อยู่ในเมืองอยากมาบ้านนอก ผู้อยู่บ้านนอกอยากเห็นเมืองกรุงพี่น้องเอ้ย นี่ละชีวิตของคนเฮา ลืมสิ่งที่ตัวเองมีพี่น้องเอ้ย คิดหาแต่สิ่งที่อยู่ห่างไกลตน ดิ้นรนไปหามันพี่น้องเอ้ย เพื่อไปฮอดก็บ่เห็นสิมีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย บ้านเมืองเพิ่นก็ได้ หยังก็บ่ส่ำบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย คัก ถ้าผู้ใดมีพื้นฐาน มีไฮ่มีนาก็ถือว่าเฮ็ดนากินนี่ถือว่าสุขใจแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าไปว่าเด้อชีวิตบ้านนอก ก็สิไปเปรียบเพิ่นอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ท่อเพิ่น คนในเมืองเพิ่นวาสนาบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจจะได้ร่ำรวย กินข้าวจี่ปันเต้ เฮากินข้าวเหนียว จ้ำแจ่วปลาแดก ปิ้งปลากินแบบนี้ก็ม่วนซื่นนะพี่น้องเอ้ย อยากกินกบกินเขียดก็เลาะก้านเอา เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ คักๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ยามปลามอง อากาศแบบเป็นใจเป็นใจพี่น้องเอ้ย ฟ้าสว่างไสว น้ำก็นอง ปลาก็ห้าว ใส่เบ็ดใส่มองก็ได้ง่ายสบาย น้องนี่ ดุกก็ได้ นี่ ปลาขาว ปลาดุกนาคักๆ เลยปลาขาว คักๆ ได้กินอยู่ตอนนี้นะ มองน้อยเด้พี่น้อง อย่ามองไปตอนที่สอง เป็นแนวใด ກະປູໂຕດຽວ ໂອ້ຍ ຕາຍ ພາດກະປູກະຖືກມອງບາດນີ້ ຈ້າ ບໍ່ໄດ້ປາຈັກເອົາ. ໂອ້ຍ ໂພດ ມອງໃຫຍ່ ເຕັມຢູ່ນະ. ຕ້ອງເບິ່ງ ມາຖືກຫຍັງ.